ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
รปภ.เข้มรับรอมฎอนสันติ แม่ทัพน้อยลุย JCPP ค่ะใกล้เข้าสู่เดือนรอมฎอนค่ะตามที่จุฬาราชมนตรีได้ประกาศให้พี่น้องมุสลิมทั่วประเทศดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันที่1ของเดือนรอมฎอนหรือเดือนแห่งการถือศีลอดในวันที่10มีนาคมนี้ปรากฏว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ได้เตรียมความพร้อมเพื่อเดินหน้าโครงการรอมฎอนสันติตามที่ได้ตกลงกันจากโต๊ะพูดคุยสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ด้านพลโทปราโมทพรหมอินทร์แม่ทัพน้อยที่4หนึ่งในคณะพูดคุยกล่าวว่าผลการพูดคุยสันติสุขล่าสุดเมื่อวันที่ 6-7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคณะพูดคุยทั้งสองฝ่ายได้แสดงให้เห็นถึงเจตจำนงที่มุ่งมั่นในการดำเนินการเพื่อให้เอกสาร JCPP หรือแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อสร้างสันติสุขแบบองค์รวมเสร็จสมบูรณ์โดยเร็วค่ะและจะมีการหารือมาตรการดังกล่าวร่วมกันในรายละเอียดโดยคณะทำงานเทคนิคของสองฝ่ายในเดือนมีนาคมนี้ซึ่งจะเป็นหนทางนำไปสู่การบรรลุข้อตกลงสันติสุขเพื่อประชาชนในพื้นที่และน่าจะเริ่มทดลองปฏิบัติตามข้อตกลงในห้วงเดือนรอมฎอนคือเดือนมีนาคมถึงเมษายนนี้ทันทีค่ะในส่วนของกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าค่ะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการเข้าไปมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนภายใต้สภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อการแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งโดยการส่งเสริมกระบวนการพูดคุยระหว่างกลุ่มคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ส่งเสริมความต่อเนื่องของกระบวนการพูดคุยสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมเสริมสร้างความเข้าใจและสร้างความพร้อมของทุกภาคส่วนในกระบวนการพูดคุยภายใต้ยุทธศาสตร์ประชาชนมีส่วนร่วมค่ะโดยมีคณะขับเคลื่อนการพูดคุยสันติสุขในระดับพื้นที่หรือคพท.เป็นโซ่ข้อกลางประสานงานระหว่างหน่วยงานรัฐและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการสร้างสภาวะแวดล้อมให้เกื้อกูลและหนุนเสริมกระบวนการพูดคุยสันติสุขซึ่งจะนำไปสู่การบรรลุผลสำเร็จในการพูดคุยสันติสุขโดยเร็วค่ะสำหรับพลโทปราโมทค่ะนอกจากเป็นหนึ่งในกรรมการคณะพูดคุยสันติสุขฝ่ายรัฐบาลไทยแล้วนะคะยังเป็นหัวหน้าคณะทำงานเทคนิคซึ่งจะต้องพูดคุยกันต่อกับฝ่าย BRN โดยเฉพาะ JCPP หรือแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อสร้างสันติสุขแบบองค์รวมอีกด้วยค่ะด้านพลตรีไพศาลหนูสังรองแม่ทัพภาคที่ 4 กล่าวว่าได้มีการปรับแผนการปฏิบัติงานในห้วงเดือนรอมฎอนนี้พร้อมการอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติศาสนกิจถือศีลอดของพี่น้องชาวไทยมุสลิมการดูแลความปลอดภัยให้มีความรัดกุมปฏิบัติด้วยความระมัดระวังไม่ประมาททั้งการรักษาความปลอดภัยเส้นทางหลักเส้นทางรองและให้มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอย่างสม่ำเสมอตลอดจนการบูรณาการทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะพร้อมกับการมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่และใช้ในการละศีลอดในห้วงเดือนรอมฎอนนี้ค่ะพลตรีเฉลิมพรขำเขียวผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสในฐานะผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 กล่าวว่าได้รับนโยบายจากพลโทสันติสกุลนาคแม่ทัพภาคที่ 4 จึงได้สั่งการให้หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 45 46 และ 48 และกรมทหารพรานที่ 49 ที่รับผิดชอบในพื้นที่อำเภอต่างๆของจังหวัดนราธิวาสร่วมบูรณาการกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและภาคเอกชนเปิดแผนยุทธการรอมฎอนสันติสุขในการส่งเสริมสนับสนุนชาวไทยมุสลิมปฏิบัติศาสนกิจทางศาสนาในช่วงเดือนรอมฎอนให้ลุล่วงไปด้วยดีตลอดระยะเวลา1เดือนค่ะซึ่งปัจจัยสำคัญนะคะคือการป้องกันและป้องปรามสกัดกั้นไม่ให้เหตุร้ายเกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารพรานนั้นนะคะจะเป็นตัวหลักในการรับผิดชอบพื้นที่เสี่ยงส่วนรอบนอกจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและภาคเอกชนมีส่วนร่วมในการร่วมตรวจสอบบุคคลและยานพาหนะต้องสงสัยในเขตเมืองและชุมชนเพื่อให้ประชาชนโดยเฉพาะชาวไทยมุสลิมมีความไว้วางใจสามารถปฏิบัติศาสนกิจในช่วงเดือนรอมฎอนลุล่วงไปด้วยดีค่ะสำหรับจุดเสี่ยงที่มีเหตุร้ายเกิดขึ้นบ่อยครั้งในอดีตก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารพรานอีกส่วนหนึ่งเดินลาดตระเวนตามถนนหนทางเพื่อป้องกันเป็นกรณีพิเศษโดยวัตถุต้องสงสัยรวมไปถึงพื้นที่แนวเชิงเขาก็จะใช้เจ้าหน้าที่ทหารพรานชุดเสือดำป่าภูเขาเดินลาดตระเวนเพื่อกดดันและสกัดกั้นไม่ให้กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงที่กบดานบนเทือกเขาแฝงตัวลงมาก่อเหตุร้ายในแต่ละพื้นที่ค่ะส่วนในมุมของประชาชนในพื้นที่ค่ะล้วนอยากให้มีความสงบเกิดขึ้นตลอดช่วงเดือนรอมฎอนนี้เช่นกันค่ะนายอามานีวาเดงชาวจังหวัดยะลากล่าวว่าทุกปีก่อนที่จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนคณะพูดคุยจะมีการพูดคุยสันติสุขโดยเฉพาะเรื่องรอมฎอนสันติหลายปีแล้วที่เป็นแบบนี้เมื่อเข้าสู่เดือนรอมฎอนแรกๆก็จะสงบแต่ช่วงปลายๆก่อนสิ้นสุดเดือนรอมฎอนก็จะมีเหตุยิงต่อสู้ระหว่างทหารกับกลุ่มก่อเหตุรุนแรงทุกปีเป็นแบบนี้ส่วนตัวก็มองว่าเป็นเรื่องดีอย่างน้อยก็มีจุดเริ่มต้นและอาจต้องใช้เวลาและในปีนี้ก็เช่นกันค่ะมีการคุยเรื่องรอมฎอนสันติก็มีความหวังว่าพื้นที่ตรงนี้จะสงบจริงๆได้ไม่ใช่แค่สงบหรือหยุดยิงเฉพาะช่วงรอมฎอนและถ้าเป็นไปได้ขอให้หยุดยิงตลอดไปค่ะ และส่วนตัวก็รู้สึกชินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะทุกวันนี้คู่ต่อสู้ชัดเจนขึ้น จะทำเฉพาะคนที่เป็นคู่ต่อสู้ของเขา ไม่ค่อยทำชาวบ้านทั่วไป และมีความหวังว่าการพูดคุยสันติสุขจะทำให้เกิดสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้โดยเร็วค่ะ เช่นเดียวกับนายอาหามัดโต๊ะแชร์ชาวจังหวัดปัตตานีกล่าวว่ารอมฎอนสันติชาวบ้านหวังว่าจะเกิดขึ้นได้ดีกว่าทุกปี จะยิ่งดีถ้าไม่เกิดเหตุแบบยาวๆค่ะ และมีความหวังกับการเจรจาของคณะพูดคุย แต่ก็มีความหวังว่าหลายๆอย่างจะถูกทำให้สงบได้ แต่ต้องใช้เวลา การพูดคุยเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งที่จะก้าวไปถึงจุดที่จะทำให้เกิดความสงบได้ รัฐบาลเองก็ต้องใช้เครื่องมือหลายอย่างพร้อมๆกันด้วยค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th